ติดตามกันต่อไปก่อนนะคะ อย่าอย่าเพิ่งแตกตื่นอย่าเพิ่งวิพากษ์วิจารณ์กันไปมากกว่านี้เนื่องจากว่ามีความคิดเห็นจากหลายส่วน
อา <chuckles>
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยยังไม่มีความชัดเจนจากคณะกรรมการผู้สูงอายุแห่งชาติว่าสรุปแล้วหลักเกณฑ์เนี่ยจะไปยึดตามบัตรคนจนไหมหรือว่าจะอย่างไรในส่วนผู้สูงอายุ
อืม ครับ อา อืม
ซึ่งเดี๋ยวรอความชัดเจนในเรื่องนี้ก่อนนะคะ แต่ว่าอีกหนึ่งเรื่องที่เหมือนจะชัดเจนเอ๊ะหรือไม่ชัดเจนสำหรับพรรคเพื่อไทยนะคะความเคลื่อนไหวทางการเมืองสำคัญตอนนี้หลายคนพุ่งเป้าไปที่พรรคเพื่อไทยแหละว่าจะสามารถเดินหน้าจัดตั้งรัฐบาลได้หรือไม่อย่างไร
ครับ
แต่ตัวของพรรคเองเนี่ยยังคงทำหน้าที่นี้กันอย่างต่อเนื่อง ตัวเลขอย่างเป็นทางการขณะนี้เนี่ยรวบรวมได้แล้ว สองร้อยสามสิบแปด เสียงจาก เก้า พรรคการเมืองนะคะ ซึ่งอย่างที่เราบอกว่าไม่รวมพรรคพลังประชารัฐที่บอกว่าเดี๋ยวจะโหวตให้อีก สี่สิบ เสียง
อา
อ่าแล้วก็ยังไม่รวมกับพรรครวมไทยสร้างชาติที่ยังไม่รู้ว่าจะเป็นอย่างไรหรือพรรคอื่นๆอีกนะคะที่ยังไม่รู้ว่าจะมารวมจากตรงนี้อย่างไรบ้าง
อืม ครับ อืม
แต่ทีนี้กำหนดการโหวตนายกรัฐมนตรี ประธานรัฐสภาบอกว่าเดี๋ยวรอฟังผลการพิจารณาของศาลรัฐธรรมนูญกรณีเสนอชื่อโหวตนายกรัฐมนตรีซ้ำได้หรือไม่ในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ก่อนค่ะ ในวันมูฮัมหมัดนอมทาประธานรัฐสภาก็เปิดเผยนะคะว่าการนัดลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีจะเป็นวันไหนเดี๋ยวต้องรอคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญในวันที่ สิบหก สิงหาคมนี้ก่อนว่าเดี๋ยวจะออกมาในทิศทางใดก็สามารถออกมาได้หลายประเด็นค่ะจึงจะสามารถกำหนดการลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีได้โดยศาลรัฐธรรมนูญนัดพิจารณาในช่วงเช้าดังนั้นช่วงบ่ายเนี่ยน่าที่จะพอทราบแล้วก็กำหนดวันได้ทั้งนี้ก็ยืนยันว่าจะไม่นัดล่วงหน้าก่อนที่ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยออกมาเพราะเกรงว่าจะเกิดความผิดพลาดไม่อยากให้สมาชิกรัฐสภาทั้งสสและสวต้องเสียเวลา แต่หากจำเป็นต้องระบุบรรจุระเบียบวาระการพิจารณากฎหมายก่อนจะบรรจุ จะต้องนัดประชุมคณะกรรมการประสานงานของวิปวุฒิสภาและตัวแทนพรรคการเมืองก่อน ประธานรัฐสภาย้ำว่าแม้มีการทำนายว่าวันที่ สิบแปด สิงหาคมนี้เป็นวันฤกษ์ดีแล้วก็เหมาะแก่การลงมติเลือกนายกรัฐมนตรีแต่ยังไงก็ยืนยันค่ะเดี๋ยวขอดูคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญดูความพร้อมของรัฐสภาทั้งสสและสวทุกฝ่ายจะต้องพร้อมซึ่งก็อยากจะให้การนัดประชุมครั้งนี้เนี่ยจบไปด้วยดีค่ะ